ตอนที่คุณธนาธรเข้ามาเล่นการเมืองใหม่ๆท่านผู้ชมจำได้ไหมคุณธนาธรต้องการโชว์ฟอร์มว่าตัวเองนั้นเป็นคนโปร่งใสสร้างภาพพ่นคำโกหกออกมาอย่างแนบเนียนหลายครั้งเรียกได้ว่าพ่อของฟ้าเป็นต้นแบบในการโกหกตอแหลของแกนนำม็อบ3นิ้วก็ว่าได้หรืออีกในหนึ่งแกนนำม็อบ3นิ้วเอาลักษณะการโกหกของคุณธนาธรมาใช้ท่านผู้ชมจำได้ว่าวันที่18มีนาคม2562เกือบ2ปีที่แล้วก่อนหน้าการเลือกตั้งไปทั่วไปคุณธนาธรโชว์ฟอร์มโชว์ความเท่บอกว่าตนคือคุณธนาธรได้ทำบันทึกตกลงร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนภัทรจำกัดเพื่อนำหุ้นในบริษัทมหาชนที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองไม่อยู่โอนให้บริษัทดังกล่าวเป็นผู้จัดการทรัพย์สินขอเหลือเอาไว้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยรถและต่างหูของภรรยาเท่านั้นและจะเจอทรัพย์สินของตนอีกทีก็ต่อเมื่อเลิกทำงานการเมืองแล้วคุณธนาธรพูดอย่างนี้เพื่อแสดงออกถึงความโปร่งใสและลบข้อเคลือบแคลงใจที่ว่านักการธุรกิจเข้ามาทำการเมืองเพื่อเอื้อประโยชน์ตัวเองโอ้โหท่านผู้ชมครับเสียงปรบมือกระหึ่มก้องเลยก้องอย่างชนิดว่าทุกคนเด็ดขาดสุดยอดแต่พอมาวันที่ 20 กันยายน 2562 มีนานะฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมอีก 7 เดือนให้หลังจากคุณธนาธรโม้ออกไปแล้วปลิ้นปล้อนออกไปสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ก็แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของสสที่ผ่านมาพบว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่มีรายได้รวม 188,606,720 ล้านบาทมีรายจ่ายรวม 66 ล้านบาทมีทรัพย์สินรวม 5,628 กว่าล้านบาทหนี้สินรวม 683 กว่าล้านบาททำให้คุณธนาธรมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินถึง 5,631 ล้านบาทเอาละตายแล้วสิคราวนี้เอาไหนบอกว่าทรัพย์สินของคุณโอนไปให้กองทุนบริหารทรัพย์สินแล้วไงคุณไม่ควรจะมีทรัพย์สินขนาดนี้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปถึงมีนาคมผมพูดคุณธนาธรพูดเองว่าผมจะไม่เล่นการเมืองแล้วผมจะโอนทรัพย์สินให้ Blind Trust คุณไม่ได้โอนเพราะคุณถูกจับได้ว่าคุณไม่ได้โอนเพราะว่าคุณมีทรัพย์สินคุณมีแถลงไว้อยู่ในแจ้งไว้ในปปช.คุณก็ให้หน้าม้าของคุณออกมาแถลงบอกว่าเฮ้ยเนื่องจากว่ากำลังมีเรื่องอยู่ศาลรัฐธรรมนูญเอ้คุณมาพูดตอนนี้กับตอนต้นเนี่ยมันคนละเรื่องกันแล้วนะที่ผมฟังถ้าผมไม่โง่เหมือนอย่างคุณที่โง่จริงๆเนี่ยนะผมฟังว่าเมื่อคุณพูดแล้วคุณต้องทำทันทีเพราะเขาปรบมือให้คุณหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> การแถลงข่าวการจัดการทรัพย์สินผ่านคณะกรรมการ Blind Trust ของนายธนาธรเมื่อวันที่ 18 มีนาคมนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากกต.ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วมีมติว่าเป็นเพียงการหาเสียงเลือกตั้งแก่ตัวเองเท่านั้น